สหรัฐอเมริกาผมว่าเป็นตัวแปรสำคัญ เวลาเรามองบทบาทของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตามสื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายครั้งที่โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยประชาคมโลกนั้นรู้สึกว่าอุ่นใจรู้สึกมีความหวัง แต่ว่าพอในดูในเชิงปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่การกระทำของอิสราเอลนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์ ถ้าสมมติฐานว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังคุยได้ ก็แสดงว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่แสดงบทบาทอย่างเต็มที่ในในการที่จะยับยับยั้งอิสราเอล ถ้าสมมติฐานที่สองว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลกลายเป็นพี่ใหญ่แล้ว ก็ในตรงนี้อาจจะมีมุมมองว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะเอาอิสราเอลอยู่ก็ได้ ซึ่งผมมองว่าตัวแปรที่สำคัญก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดเราเรามองเนี่ยสิ่งที่ชี้เป้าไปที่สหรัฐอเมริกาเราเห็นว่าอิหร่านเองเนี่ยก็ได้มองมองมองลักษณะนี้ บอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นการไม่หยุดยิงทั้งหลายเนี่ยคือสหรัฐอเมริกานั้นไม่ทำอย่างเต็มที่ และก็ไม่แสดงบทบาทของความเป็นมหาอำนาจอย่างเต็มที่ นะครับสหรัฐอเมริกาผมว่าเป็นตัวแปรสำคัญ เวลาเรามองบทบาทของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตามสื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายครั้งที่โจไบเดนได้ให้ สัมภาษณ์สื่อเนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะประชาคมโลกนั้นรู้สึกว่าอุ่นใจรู้สึกมีมีมีความหวังว่าได้คุยแล้วคุยกับเนทันยาฮูเรียบร้อยแล้ว document หรือ เป็นเนื้อหาของข้อตกลงเนี่ยได้เอามาปรับให้ให้ให้ความต้องการระหว่างสองฝ่ายแล้ว ทุกคนนั้นไว้ใจได้วางใจได้แล้ว จะเป็นให้การสัมภาษณ์ในลักษณะนี้ในลักษณะนี้อยู่อยู่อยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าพอในดูในเชิงปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่การกระทำของอิสราเอลนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์ หรือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์ ดังนั้นในตรงนี้เกิด ตั้งคำถามของนักวิชาการนะครับนัก วิเคราะห์ก็เรียกว่าความขัดแย้งในตะวันออกกลางว่าจริงๆแล้วเนี่ย factor สำคัญจริงๆนั้นอยู่ที่อิสราเอลหรือว่าอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งผมมองว่าตัวแปรที่สำคัญก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดเราเรามองเนี่ย สิ่งที่ที่ที่ชี้ชี้เป้าไปที่สหรัฐอเมริกาเราเห็นว่าอิหร่านเองเนี่ยก็ได้มองมองมองลักษณะนี้ บอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นการไม่หยุดยิงทั้งหลายเนี่ยคือสหรัฐอเมริกานั้นไม่ไม่ทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่แสดงบทบาทของความเป็นมหาอำนาจอย่างเต็มที่ ในสภาพที่เป็นมหามิตรกับอิสราเอลซึ่งสามารถที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าบทบาทของสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่ได้ทำเต็มเต็มเต็มที่ ดังนั้นในในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สำหรับเนทันยาฮูเองเนี่ยอาจจะ มีการพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องของที่จะหาทางลงกับตัวเองอยู่เหมือนกันเพราะว่าสหรัฐอเมริกาโดยการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกาเนี่ยในในในปีนี้เนี่ยซึ่ง ดีโมแครตก็ กังวลอยู่พอสมควรว่าถ้าเกิดว่าการ สงครามระหว่างฮามาสกับอิสราเอลยังดำเนินการต่อเนี่ยกอบกับว่ามีประชาชนได้ประท้วงไม่เห็นด้วยกับสงครามแล้วสำหรับนายกรัฐมนตรีของเนทันยาฮูเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อ คะแนนการเลือกตั้งที่มีต่อดีโมแครตหรือไม่ในตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่านำมาวิเคราะห์แต่ว่าในในส่วนตรงนี้เองว่าถ้าสมมติฐานว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังคุยได้ ก็แสดงว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่แสดงบทบาทอย่างเต็มที่ในในการที่จะยับยับยั้งอิสราเอล ถ้าสมมติฐานที่สองว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลตกลงใครเป็นพี่ใหญ่กันแน่ ถ้าสมมติฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลกลายเป็นพี่ใหญ่แล้ว ก็ในตรงนี้อาจจะมีมุมมองว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะเอาอิสราเอลอยู่ก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่า เป็นสมมติฐานอันนี้แล้วก็อิสราเอลนั้นไม่สามารถที่จะเอาอยู่โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วเป็นการคุยในเชิงของ เอ่อการจัดระเบียบ ความเอ่อเขาเรียกว่าสันติภาพในตะวันออกกลางให้เกิดขึ้นเนี่ยโดยที่อิสราเอลนั้นไม่ขานรับกับกับสิ่งที่เป็นการจัดระเบียบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นไปได้ว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก่อนการเลือกตั้งถ้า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 สมมติฐานออกอย่างนี้นะก่อนการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานั้นสหรัฐอเมริกาอาจจะเล่นบทบทหนักสำหรับเนทันยาฮูนะครับอาจจะเปลี่ยนตัวเอ่อเขาเรียกว่านายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ ในตรงนี้ผมยังยังให้น้ำหนักว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังมีความเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่ายังยัง ยังยังมีเป็นเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะยับยั้งเนทันยาฮูได้อยู่แต่ว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่แสดงบทบาทอันนี้อย่างสมความเป็นมหาอำนาจและก็มหามิตรที่มีต่ออิสราเอลต่างหากครับ
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าในทางกลับกันค่ะเป็นฝั่ง ริพับลิกันล่ะคะอาจารย์อาจารย์มองว่ายังไงคะ
ถ้าเกิดว่าในถ้าเกิดมองในนโยบายของสหรัฐอเมริกาที่มีต่ออิสราเอลเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ถ้าเรามองในเอ่อก็เรียกว่าสี่ปีที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงบทบาทที่ต่ออิสราเอลนั้นอย่างอย่าง อย่างสิอย่างเอ่อครบใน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 การหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ดังนั้นเอ่อ โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ให้เขาเรียกว่าความเป็นมหามิตรกับกับอิสราเอลนั้นได้อย่างเข้มแข็งมากกว่าดิโมแครตนะครับดังนั้นความเป็นริพับลิกันของ ของพรรคการเมืองในในของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจึงเห็นในตรงนี้ว่าการสนับสนุนต่ออิสราเอลนั้นก็ยังอยู่นะครับยังคงอยู่แต่มันมีอย่างนี้มันผมผมผมพยายามที่ที่จะมองนี่ว่าสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมองสงครามเนี่ยหมายถึงว่าสงครามแม้กระทั่งสงครามในรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะบอกว่าถ้ากับผมได้รับการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีในครั้งต่อไปเนี่ยแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นสามารถที่จะคุยให้ยุติในเรื่องของสงครามได้นะครับส่วนใน ปัญหา ความขัดแย้งระหว่าง ปาเลสไตน์กับอิสราเอลหรือว่าฮามาสเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์พยายามที่ที่ที่จะส่งสัญญาณว่าโจไบเดนนั้นมีความอ่อนแอเกินไป ใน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  wording อย่างนี้นะครับในในในประโยคแบบนี้ดังนั้นเป็นเป็นไปได้ที่นัก วิเคราะห์มองว่าถ้าเกิดสมมติโดนัลด์ทรัมป์ได้รับ เลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย อาจจะเล่นบทบู๊หนักกว่านี้ก็ได้ก็คือในในการที่จะปราบเอ่อเขาเรียกว่าฮามาส ตามเจตจำนงของอิสราเอลให้ไปในทิศทางนั้นก็ได้ซึ่งถ้าเกิดไปในทิศทางนั้นแน่นอนที่สุดว่า สงครามโลกครั้งที่สามนั้นคงอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนซึ่งผมมองว่าช้อยตรงนี้ไม่น่าจะจะจะเป็นสำหรับ โดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยริพับลิกันก็ยังสนับสนุนอิสราเอลนั่นแหละ ทีนี้บางสำนักหรือบางนักวิชาการมองว่าโดนัลด์ทรัมป์ เป็นนักธุรกิจ และมองว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าไม่เป็นผลดีต่อชาวอเมริกันเนี่ย อาจจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์หลักอาจจะเปลี่ยนก็ได้ดังนั้นเป็นไปได้ว่าเอ่อเขาเรียกว่าวิถีของทางด้านการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์กับสี่ปีที่ผ่านมาและถ้าเกิดได้รับการเลือกตั้งนั้นอาจจะมีความแตกต่างก็ได้อาจจะเป็นการประนีประนอมมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าเราดูส่งสัญญาณถ้าคุณโฟนอ่านฟังคำสัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์พูดถึงประเทศอิหร่านได้น่าสนใจบอกว่าเราไม่มีนโยบายในการที่จะไปเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าระบอบการปกครองของอิหร่าน regime change ซึ่งก่อนหน้านั้นสี่ปีที่แล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์พูดนะบอกว่าเป้าหมายอันหนึ่งของเราคือต้องการที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองของในอิหร่านแต่ว่าครั้งนี้ไม่ไม่ได้พูดเช่นนี้นะครับไม่ไม่ได้พูดเช่นนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้เอ่อเป็นเอ่อเอ่อต้องการที่จะมาเป็นมิตรกับอิหร่านหรอกแต่ว่าดู เอ่ออารมณ์ของริพับลิกันดูอารมณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่เหมือนกับสี่ปีที่แล้วดังนั้น สิ่งที่ถามว่าสำหรับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะดิโมแครตขึ้นมาคามาลาฮาริสหรือ ริพับลิกันขึ้นมาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย การปกป้องอิสราเอลนั้นก็ยังคงอยู่นะครับก็คงยังมีอยู่แต่ว่าสเกลของการปกป้องนั้นจะแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมผมมองขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเอ่อก็เรียกสงคราม ฮามาสกับอิสราเอลนี่แหละว่าจะลงยังไงถ้าเกิดว่าลงได้เร็วก็จะเป็นผลดีกับดิโมแครต แต่ถ้าการลงช้าแน่นอนที่สุดว่าจะเป็นผลดีกับริพับลิกันในในอนาคตนั่นเองครับ
ค่ะอาจารย์ฟังดูเหมือน เหมือนไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของฝั่งสหรัฐนะคะก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สงครามครั้งนี้มันอาจจะมีความทวีความรุนแรงขึ้นหรือเปล่าคะหรือว่าอาจารย์คิดว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดที่หลายๆคนกลัวว่าอาจจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอาจารย์เห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
คือผมผมมองอย่างนี้ในในถ้าเกิดว่าเราสมมติฐานตั้งสมมติฐานว่าสหรัฐอเมริกาคือ factor คือคือคือตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ความวิกฤตในตะวันออกกลางยังคงดำเนินอยู่เนี่ย ถ้าเกิดสมมติฐานนี้ยังอยู่เนี่ยผมมองอย่างนี้มองว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยมองผลประโยชน์แห่งชาติเป็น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 ที่ตั้ง อันหมายความว่า ในสถานการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความถดถอยทางด้านของเศรษฐกิจ มีความถูกกระชับพื้นที่ในตะวันออกกลางจากจีนจากรัสเซียเนี่ยในหลายๆพื้นที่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 เป็นพื้นที่ของตัวเองไม่ว่าจะในซีเรียก็ดีในอิรักก็ดีในอัฟกานิสถานก็ดีซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเคยถือว่าเป็นเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นได้ถูกกระชับพื้นที่โดยโดยจีนเนี่ยเข้ามาแทนเนี่ยผมมองว่าในในตัวตรงเนี้ย สหรัฐอเมริกาเนี่ย จะมองสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็เรียกว่าความวิกฤตในตะวันออกกลางนั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือ เป็นการประนีประนอมเป็นการ ตอบรับถ้าเกิดว่าได้ดิโมแครตเนี่ยก็คือ two state solution เนี่ยหนึ่งแผ่นดินสองรัฐเนี่ยจะจะจะพูดดังขึ้นมากขึ้นส่วนในเชิงปฏิบัตินั้นจะทำได้แค่ไหนนั้น อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะซื้อเวลาในตรงนี้เพื่อให้มันดูดูดีดูภาพภาพลักษณ์ของตัวเองนั้นในสายตาชาวโลกนั้นดูดูดีมากขึ้นในขณะที่จะปกป้องอิสราเอลต่อไปเนี่ยมันดู ก้ำกวมมันดูมันมันดู ไม่ไม่ ไม่เป็นที่ชื่นชมของประชาคมโลกแล้วเพราะว่าชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์เนี่ยตายจำนวนมหาศาลแล้วก็แม้กระทั่งศาลโลกเองเนี่ยก็ได้ มีพิพากคำพิพากษาสำหรับ เนทันยาฮูด้วยเนี่ย กับการปกป้องแบบแบบแบบ สุดตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะผมมองว่าสหรัฐอเมริกาก็คงจะระวังในในในตรงนี้นะครับกับภาพลักษณ์ของตัวเองประการที่สองความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐอเมริกานั้นแน่นอนสุดเป็นเป็นเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่สหรัฐอเมริกาคงไม่ต้องการที่ให้ภาพตัวเองนั้น ถูกจำกัดพื้นที่ด้วยกับ การไม่ไม่ไม่ฟังของอิสราเอลในในในสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าดีโมแครตได้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นการเอ่อก็เรียกว่า ให้เห็นถึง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 การเป็นมหามิตรที่มีต่อกันเนี่ยอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ สมมติฐานที่สองก็คือว่า ถ้าเกิดว่า ริพับลิกันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ให้อิสราเอลเนี่ย เป็นการหนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่แล้วก็ให้สามารถที่จะมีจุดยืน ประงาดขึ้นมาเหมือนแต่ก่อนให้ชาติอาหรับนั้นเข้ามาเป็นพันธมิตรแล้วก็มามีความสัมพันธ์แบบปกติเหมือนเดิมเนี่ย ผมมองว่าในตรงนี้คงทำได้ยากแหละ ดังนั้นกลุ่มประเทศอาหรับแม้กระทั่งการประชุม โอ ไอ ซี หลายต่อหลายครั้งเนี่ยก็ได้กล่าวประณามต่อการกระทำของอิสราเอลด้วยซ้ำดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าการ สร้างความสัมพันธ์แบบปกติ ระหว่างอิสราเอลกับ ยู เอ อี ระหว่างบาห์เรนระหว่าง โมร็อกโกซึ่งเหมือนก่อนหน้านั้นที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่า กลุ่มประเทศอาหรับนั้นไม่กล้าที่จะทำแล้วโดยเฉพาะยิ่งซาอุดิอาระเบียนั้นมองเห็นแล้วว่าปัญหาถ้าเกิดโดดเข้าไปในการที่จะเลือกข้างแล้วก็ไปอยู่กับ กับอิสราเอลเหมือนแต่ก่อนเนี่ยผมว่าในตรงนี้ผลเสียมากกว่าผลได้ดังนั้น scenario นี้คงจะไม่ได้เห็นอย่างแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่อาจจะเห็นจากชาติอาหรับก็คือยังวางตัวเฉยในลักษณะเช่นนี้แหละ แต่ว่ามีบางประเทศก็อาจจะเอียงเอ็นไปยังจีนนั้นมากขึ้นอาจจะใส่เกียร์ว่างมากขึ้นอะไรลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่า scenario หรือว่าฉากทัศน์มันเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้อิสราเอลนั้น ในการที่จะเดินต่อนั้นลำบากจะถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นทำให้กลุ่มก็เรียกว่ากลุ่มพันธมิตรของ อิหร่าน หรือกลุ่ม non-state actor เนี่ยกลุ่มกลุ่ม ตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเนี่ยก็จะปังอาจขึ้นมาอีกดังนั้นสหรัฐอเมริกาคงมองเลยว่าถ้าให้การสนับสนุนอิสราเอลแบบแบบแบบสุดเหวี่ยงแบบแบบเต็มที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนดังนั้นผมมองว่าในตรงเนี้ยเป็นเป็นการ ดูถึงท่าทีว่าในช่วงเนี้ยช่วงช่วงช่วงที่วิกฤตเนี่ยว่าเนทันยาฮูนั้นจะตัดสินใจอย่างไรและสหรัฐอเมริกานั้นจะ บีบอิสราเอลนั้นได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะให้หยุดยิงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณโฟนดูหรือว่าท่านผู้ชมดูเนี่ยหมายถึงว่าการหยุดยิงเนี่ยก็พยายามที่จะอ้างว่า ฝ่ายของอิสราเอลนั้นพร้อมที่จะทำสัญญากันแล้ว มาจากฮามาสต่างหากที่พยายามที่จะสร้างเงื่อนไขไม่ให้เกิดบรรลุข้อตกลง ฝ่ายฮามาสก็บอกว่าเรานั้นน่ะ พร้อมในการที่จะทำการหยุด หยุดยิงกับอิสราเอลแต่การหยุดยิงนั้นภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องหยุดยิงถาวร อ้าวพอพอคุยกันได้สักพัก ฮานิยะอิสมาอิลนายะถูกถูกลอบสังหารในกรุงเตหะรานดังนั้นมันจะเดินต่อได้อย่างไรในขณะที่ โต๊ะเจรจาบอกว่าเราพร้อมที่จะ พูดคุยกับคุณแต่ว่าคุณนั้นได้กระทำ กับผู้นำของเราแบบแบบชนิดที่รับไม่ได้เนี่ยดังนั้นการเจรจาก็ก็ถูกยักลง ทุกครั้งเสมอไปดังนั้นในตรงนี้เราจึงเห็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสและในปาเลสไตน์เนี่ย ขึ้นอยู่กับ ซึ่งผมย้ำว่า สหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลว่าจะเอาอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าตัวประกันย้อนไปกับถ้าตัวประกันหกคนที่ถูกสังหารไปเนี่ย เอ่อเป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดที่ไม่ต้องการให้เกิดก็เดี๋ยวก็จะถูกปรากฏในในในสายตาของโลกแต่ถ้าเกิดสมมติฐานว่านั่นคือเป็นข้ออ้าง เป็นทฤษฎีสมคบคิดในการที่จะให้ไปสู่ว่าจะไม่ยอมในการที่จะหยุดยิงก็เดี๋ยวก็จะได้เห็น จากคทัศน์ต่อไปนี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ